ข้างตีนเขา เราก็จะ พาชมไปเรื่อยๆนะคะ ดูสิโอ้ยสวยงาม ดูมีโขดหิน น้ำใสไหล แดดดีนะวันนี้ แดดดีมากเลย มีคนปิกนิกเยอะนะคะ จะมา เดินเหนื่อยแล้วก็หยุดทานอาหารกันนะคะ ดูทางนี้เราก็จะเดิน เรียบๆไปแบบนี้แหละ มันก็จะมี อะไรหลายๆอย่าง ให้เห็นเนาะ เราก็เดินเลาะไป นี่เขาปิกนิกนะคะ ตรงนี้เขาปิกนิกกัน เราจะเดินไม่สุดนะเพราะว่า เราเดินขึ้นเขาพอเราลงมาแล้ว เราเวลาไม่พอนะคะ เราก็จะ เดินเอาแบบไม่เยอะ สวยงามมากเลยตรงนี้ เราแค่ถ่ายรูปนะคะ มีการปิกนิกด้วยเนาะ มีปิกนิก มีคนเดิน สวยงามมากเลยนะคะ นี่เราก็ปิกนิกกัน เอาเราลง สวยมากเลยนะคะ